ชะมวง เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มีความสูงของต้นประมาณ 5-10 เมตร ลำต้นเกลี้ยงและแต่กิ่งก้าน ตอนบนของลำต้น กิ่งย่อยเรียบ เปลือกลำต้นเป็นสีดำน้ำตาล มีลักษณะขรุขระ แตกเป็นสะเก็ด ส่วนเปลือกด้านในจะเป็นสีชมพูหรือถึงสีแดง มีน้ำยางสีเหลืองขุ่น ไหลเยิ้มออกมาจากเปลือกต้น การขยายพันธุ์ด้วยวิธีใช้เมล็ดและการตอนกิ่ง ใบชะมวงเป็นใบเดี่ยว ออกสลับตรงกันข้าม ใบอ่อนสีเขียวหรือสีเขียวอมม่วงแดง ส่วนใบแก่เป็นสีเขียวเข้ม ดอกชะมวง ดอกจะเป็นดอกแบบแยกเพศอยู่คนละต้น ออกดอกตามซอกใบและตามกิ่ง ดอกตัวผู้จะออกตามกิ่งเป็นกระจุก มีดอกย่อยประมาณ 3-8 ดอก โดยจะออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน ผลชะมวง ลักษณะของผลจะเป็นลูก ทรงกลมแป้น ผิวผลเรียบเป็นมัน มีขนาดประมาณ 2-5 เซนติเมตร ผลอ่อนเป็นสีเขียว เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีส้มหม่น และตามผลมีร่องตื้นๆประมาณ 5-8 ร่อง จะติดผลในช่วงเดือน พฤษภาถึงเดือนมิถุนา สำหรับสรรพคุณของชะมวง ชะมวงมีสรรพคุณช่วยฟอกโลหิต โดยใช้ใบอ่อน และผลอ่อน ช่วยรักษาธาตุพิการ ใช้ผลและใบ และดอก รากใบและผลอ่อนมีรสเปรี้ยว สรรพคุณเป็นยาแก้ไข้ แก้ตัวร้อน ช่วยถอนพิษไข้ จะใช้ราก แก้การร้อนในกระหายน้ำจะใช้ราก ช่วยแก้อาการกระหายน้ำ จะใช้ผลและใบ ช่วยแก้อาการไอ จะใช้ ผลและใบ ช่วยขับโลหิต ฤดูของสตรีคือใช้ใบ นะครับสำหรับประโยชน์ของใบของต้นชะมวง ต้นชะมวง มีสีเหลืองใช้รับประทานผลของชะมวงนะครับมีสีเหลืองใช้รับประทานเป็นผลไม้ก็ได้ จะมีรสเปรี้ยวอมหวานยอดอ่อนใบอ่อนใช้รับประทานเป็นผักจิ้ม ผลและใบอ่อนใช้ปรุงอาหารรับประทาน โดยจะมีรสเปรี้ยวคล้ายกับมะดันนะครับ ผลและใบแก่เมื่อนำมาหมัก จะได้ กรด ซึ่งจะนำมาใช้สำหรับการฟอกหนังวัวหนังควาย สำหรับการแกะสลักรูปหนังตะลุง ต้นชะมวงสามารถใช้ปลูกเป็นไม้ประดับ และไม้ให้ร่มเงาได้ดีนะครับ ลำต้นหรือเนื้อไม้ชะมวงสามารถนำมาแปรรูปใช้งานก่อสร้างก็ได้นะครับ เปลือกต้นและยางของต้นชะมวงจะมีสีเหลืองเหมาะสำหรับนำมาใช้ในการสกัดทำสีย้อมผ้า น้ำยางสีเหลืองจากต้นชะมวงสมัยก่อนจะนำมาผสมในน้ำมันชักเงานะครับ ยอดอ่อนของชะมวง เมื่อนำมาหมักกับจุลินทรีย์ จะทำให้เกิดรสเปรี้ยวนะครับใช้เป็นยาปราบศัตรูพืชได้ด้วยนะครับ
ค่ะที่ติดตามชม ค่ะ ตาชมอย่าลืมกดตามนะ